สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ วันนี้เราตามไปดูน้องเพลงนะคะ ว่าวันนี้น้องเพลงจะไปทานอะไรที่นาริตะคาเฟ่นะคะ จะมีอะไรให้น้องเพลงได้ทานบ้างนะ คงจะอร่อยมากเลยนะคะ แล้วไปดูกันนะคะว่าน้องเพลงชอบกินน้ำอะไรนะคะ เราตามน้องเพลงไปเลยค่ะ
แม่เอายังมาค่ะหนูจะไปคาเฟ่จ้าสวัสดีค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ นี่ให้บาหนูป้อนเขียนหน้าเขียนตาสวัสดีค่ะน้องเพลงสวัสดีค่ะเดี๋ยวใส่ฟิลเตอร์กันนะ <laughs> พี่ขวัญกับพี่ดาวหนูน่ะลืมหนูน่ะมักลืมค่ะซิวขึ้นชอบน้องเพลง ชอบน้องเพลงไหว้แล้วเอามือตุ้มรับเงิน ขอบคุณนะคะขอบคุณจ้าอย่าเพิ่งลงเลยพาไปคาเฟ่ด้วย โอเคค่ะเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งไปคาเฟ่ไปที่อย่างนู้นว่าสิอัดคลิปเป็นว่าที่อย่างนู้นว่าสิลงไลน์ได้อยู่นะของอันเมียนบอรัดปะนี่หนูก็เลยมันจะเป็นอะไรสดหมกไม่คนก็แล้วกันมีเอออย่างอย่างก็เออ แม่นค่ะ จะมาเอาของนำมิทันปะค่ะ บ่ายโมงตรง เอา กะเพราหมูกรอบ ไข่ดาวค่ะ เอฟ ซี บอกว่าน้องเพลงค่ะเติมหน้าบ้างนะลูกค่ะหนูก็เลยโอเคค่ะ ไปมาแล้ว มานี่ ท็อปนารากร หนูมาเซอร์นมสดกินค่ะ สวัสดีค่ะน้องเพลง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้
วันนี้น้องเพลงอยู่ที่คาเฟ่นาริตะนะคะ มากินข้าวก่อนสิไปงานค่ะ เรื่อง นี่นะคะมีน้ำซุปด้วยแล้วก็ นมสดนะคะนมสดหอนๆนี่นะคะแพรว
อุ้ยน่าอร่อยจังเลยอ่ะ
ำแม่มาแล้วนะคะ
นี่นะ
สวยมาก ขอบคุณค่ะ หนูใช่ไหมคะ
เอาความสุขอะไรคะ แซ่บค่ะ
ค่ะ ลูกแม่กระไรนะคะ เต็มบ้านเต็มเมืองนะคะ ตอนนี้ แล้วแต่สิ เปิดเอ่อ
พี่ก้อยก็อยู่ด้วยนะคะ
เปิดโรงเรียน สวัสดีค่ะ
พี่ตั้งก็อยู่ ว่าจะเหมือน
พี่ต้องพี่การประมาณ
พิการครึ่ง
สามอาทิตย์นะคะจังสีเศร้าดี
ข้าเป็นคนแบบไร
พี่ต้องมือเพิ่นอัน
ก็มาสั่งข้าวกินกันจ้า
ถือตะปูอ่ะเอาประมาณ
ค่ะไม่เอา
ประตูต่ำ สิได้ไปเอาเล็บออกนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง
นี่
น้องน้ำตาลอยู่บ้านค่ะ ยังไม่ออกมา น่าจะแต่งตัวอยู่เก็บของ
อืม ครับ ได้ยินข่าวหรือเปล่าคะ
ยังหาคิวอยู่
อุ้ยแม่บุยแล้วเมื่อนี้ นี่ค่ะ แม่บุยแล้วค่ะอุ้ยสวยเนาะ
นี่ค่ะ
สวยทุกวันเลยค่ะ
ที่สุด คุณแล้ว
ที่สุด ไปเอาเขาค่ะ เสิร์ฟเองนะคะ เพราะว่า ฝากหน่อยนะคะ
นมสดร้อนนะคะ โอเคค่ะไม่ไม่คิดไม่คิดว่าอย่างไรค่ะ มากินข้าวให้เบิ่งซื่อๆจ้า ไปงานกันค่ะสุรินทร์ค่ะวันนี้
น่ารักสดใสมากเลยนะคะน้องเพลง มาเพิ่มพลังก่อนไปทำงานนะคะ สู้ๆนะคะ คนเก่ง น้องเพลงนับวันนับยิ่งสดใสขึ้นทุกวันเลยนะคะ วันนี้น้องเพลงแต่งหน้าเองด้วยนะคะ เก่งมากเลยนะคะขอขอบพระคุณคลิปดีๆจากเพจน้องเพลงพิมพ์ลดานะคะ และขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ